ศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันเนื่องมาจากว่าอุทกภัยนะครับเนี่ยคลื่นลมในทะเลมันแรงนะครับมันก็ซัดมาที่ถนนนะครับเนี่ยเขาบอกว่าถนนนี่พังนะ นะชายหาดท่าศาลาเนี่ยถูกคลื่นเนี่ยเซาะถนนเนี่ยลาดยาง ระยะทางยาวความเสียหายในเกือบหนึ่งร้อยเมตรนี่อันตรายมากว่าอย่างนั้นผู้สื่อข่าวก็รายงานสถานการณ์ภัยธรรมชาติในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้และก็ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นลมกระโชกแรงมากและก็ความสูงของคลื่นประมาณ สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะบริเวณริมชายหาดหาดบ่อนนหมู่ที่สิบตำบลท่าศาลานะครับสภาพคลื่นที่รุนแรงได้ซัดกระหน่ำเข้าใส่ชายหาดตลอดเวลาและก็ส่งผลให้ความแรงของเกลียวคลื่นเนี่ยกัดเซาะถนนลาดยางริมทะเลนะฮะระยะทางยาวเกือบร้อยเมตรนี่เสียหายนะครับทำให้พื้นผิวถนนเนี่ยทรุดตัวนะครับเจ้าที่ก็ต้องใช้นะฮะแบริเออร์เนี่ยไปวางปิดกั้นห้ามรถผ่านนี่ในสภาพแบบนี้จากเหตุดังกล่าวทำให้รถทุกทุกชนิดเนี่ยนะฮะไม่สามารถสัญจรไปได้เจ้าที่ก็เลยเนี่ยเอาวางเร่งเขาเรียกว่าเร่งวางนำแท่งแบริเออร์เนี่ยไปวางกั้นตามแนวเขตอันตรายเพื่อปิดการจราจรและก็ส่งสัญญาณให้ผู้ใช้ถนนเนี่ยได้รับทราบได้รับรู้นะครับเนื่องจากว่าถ้าหากว่าใครไม่ทราบเนี่ยโดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยอันตรายแน่ๆว่าอย่างนั้น ทางกรมทางหลวงชนบทและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมแผนที่จะซ่อมแซมโดยหลังจากที่คลื่นมันลมสงบก่อนต้องรอให้คลื่นลมสงบก่อนก็จะเร่งระดมกำลังเข้าทำการซ่อมแซมถนนสายดังกล่าวให้กลับมาใช้งานดังเดิมและก็จะหาแนวทางป้องกันคลื่นกัดเซาะถนนนะครับพังในระยะยาวมาปฏิบัติกันต่อไป
ครับ
ไปที่ย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ